อ้าวสองสาวทำอะไรกันคะ
สวัสดีค่ะ
ตำอะไรกันคะคนละครกเลย
อันนี้ตำข้าวคั่ว
ตำอะไรคะ
ตำข้าวคั่ว
สาวตำข้าวคั่ว
จ้า นี่ตำปลา
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ตำปลาค่ะ
ตำปลาอ๋อวันนี้เมนูอะไรเนาะ
วันนี้เขาจะทำลาบปลาตอง
ทำลาบปลาตองค่ะ
ลาบเหลว
ทำลาบปลาตองมันต้องทำแบบนี้นะคะ
ลาบเหลว
ค่ะ ครกหนึ่งต้องตำเนื้อปลา อีกครกหนึ่งต้องตำข้าวคั่วค่ะนี่วิธีทำลาบปลาตอง
จ้ะ ตำข้าวคั่วรอนะจ๊ะ คั่วเองค่ะ
<laughs> คั่วเองค่ะหอมๆค่ะหอม
อ๋อหอม นะจ๊ะนะจ๊ะ
ๆอร่อยอร่อยอร่อยค่ะ
ตำสดๆ
ค่ะ โอ้คนละครก
บอกโทรบอกตลอด
ลงคลิปช็อต
โอ้ย
หอม หอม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  เขาเพื่ออยู่ไปกินก็เป็นกินแซ่บถึงผัวอย่าง ผัวกินแซ่บถึงเมียบ่อย่าง
ดูท่านะคะดูท่านะคะ ดูท่า <laughs> โอ้ย เบิ่งท่าคนตำนู่นนะคะ
ลาบปลาตองเบิ่งน้ำ
อือ
พ่อใหญ่แล้วจังซี่แหละ
กว่าสิได้กินนะบ่ได้เรื่องง่ายๆเด้ค่ะลาบปลาตอง <laughs>
พ่อใหญ่ได้จังซี่แหละน้อยพ่อใหญ่แล้วว่าลาบยามใด
อืม
หลานเคยหนูเห็ดขึ้นนี่แหละ อืม
เพื่อเขาใส่ข้าวคั่วเด้
จ้ะบ่เป็นหยัง ให้มันได้ที่
นะแต่รายจ่ายเนาะกูบาดนี้
อืม
อ๋อมันระบาดเข้าน้ำเข้าไปอีกนี่ แต่รายจ่ายเด้เนาะ
รสชาติของผสม แซ่บผสมไหมล่ะ
อ๋อกันมา
แจ่มมากเลยสี
เอาน้ำใส่อีกนี่เต็มโคกเลย
อืม ลาบปลาตองผสม ฝีมือ ชูบ อืม อุ้ย ยอด เอาใส่หมดเลยจ้ะ
ตามโทรศัพท์ปู่ไปนอนกันเมื่อกี้
นี่คือ คั่วลาบปลาตอง
มันแซ่บมันกินรส